สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับต้นพุดศุภโชคนะคะ เป็นต้นพุดอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีดอกตลอดปี แล้วก็เป็นพุดที่ทนแล้งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกน้องจะเป็น ดอกเล็กๆนะคะ พุดศุภโชคค่ะ จะเป็นพุดที่ต้นไม่โตมากนะคะ สูงก็ 20 ถึง 30 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ สามารถตัดแต่งทรงพุ่มได้นะคะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายโดยการปักชำกิ่งนะคะ จะเห็นว่านี่นะคะ เขาจะมีดอก ที่ว่าออกดอกทั้งปี เพราะว่าเขาจะทยอยกันออกดอกนะคะ ดอกเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทยอยกันออกดอก ก็จะทำให้เราเห็นดอกของพุดศุภโชคทั้งปีนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ในตระกูลพุดนะคะ แต่พุดศุภโชคนี่จะดอกเขาจะไม่หอมนะคะ จะเป็น สีขาวแล้วก็สวยงามนะคะ แต่จะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่ทนมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นทรงพุ่มเล็กๆนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งทรงพุ่มได้นะคะ บังคับทรงพุ่มได้นะคะ ให้แบบอยู่ในกระถางที่แบบว่าเราชอบนะคะ ไม่ต้องใหญ่โตมากนักนะคะสำหรับ คนที่มีพื้นที่เล็กๆนะคะ เขาชอบแดดนะคะ เราสามารถปลูกภายในบ้านเรือนได้ แต่ว่าอาจจะเอาไว้ตรง ริมหน้าต่างนะคะ มีแดดให้เขาหน่อยนะคะ พุดศุภโชคก็เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่คนนิยมปลูกนะคะ ไว้ตกแต่งสวนนะคะ ตกแต่งออฟฟิศก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่น่ารักมากเลยนะคะ ต้นเล็กๆ มีทรงพุ่มนะคะ มีทรงพุ่ม มีดอกให้เราตลอด แถมชื่อยังเป็นมงคลนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลูกไม่ยากแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ หามาปลูกกันนะคะ พุดศุภโชคค่ะ วันนี้มีนา Channel ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องมีนา Channel นะคะ เป็นกำลังใจให้มีนา Channel ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนด้วยต้นพุดศุภโชคนะคะ สวัสดีค่ะ